เจ็บคอแบบไหนถึงควรใช้ยาปฏิชีวนะ หรือที่เรียกว่า antibiotic นี้มาเจอเพื่อนๆที่มีอาการเจ็บคอคออักเสบหลายคนเลย เอาคลิปนี้มาฝากค่ะ ในข้อมูลจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ บอกว่าคนส่วนใหญ่มักจะมีอาการเจ็บคอจากเชื้อไวรัส เพราะฉะนั้นยังไม่จำเป็นต้องกินยาปฏิชีวนะ เจ็บคอจากการติดเชื้อจากเชื้อไวรัสก็จะพบบ่อยกว่าใช่ไหมคะ ก็จะมีอาการคอแดง ทอนซิลบวมแดง ก็จะมีอาการประมาณนี้นะคะ มีไข้ต่ำ มีอาการไอร่วมด้วย น้ำมูกไหล เสียงแหบและอ่อนเพลีย ก็สามารถดูแลตัวเองด้วยการพักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำให้เยอะๆ สามารถกลั้วคอด้วยน้ำเกลือก็จะช่วยบรรเทาอาการระคายคอ ถ้ามีอาการไอหรือมีน้ำมูกมากจริงๆ ก็กินยาแก้ไอหรือยาแก้แพ้ ซึ่งส่วนมากก็จะดีขึ้นภายใน 7-14 วัน แต่ถ้าเป็นมากขึ้นก็ไปหาหมอนะ และมาดูการเจ็บคอจากการติดเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งพบน้อยกว่านะคะ ก็จะมีอาการคอแดง มีจุดหนองที่ต่อมทอนซิล และทอนซิลบวมแดง อาการที่จะเจอก็คือไข้จะสูงกว่า 38 องศา แต่จะไม่มีอาการไอนะ และต่อมน้ำเหลืองใต้ขากรรไกรหน้าบวมโตขึ้นหรือกดเจ็บ ถ้ามีอาการเหล่านี้แนะนำปรึกษาหมอหรือเภสัชกรค่ะ ให้เขาประเมินว่าควรจะต้องกินยาปฏิชีวนะหรือเปล่า ป้องกันดีกว่ารักษานะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากมหาวิทยาลัยมหิดลและแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ถ้าสนใจความรู้สุขภาพ อัปเดตวิทยาศาสตร์ร่างกาย กดติดตามกันได้ที่ช่อง MAEWfeelgreat ถ้าสนใจคำแนะนำสุขภาพพิมพ์สนใจและทักมาคุยกันได้ หรือกดลิงก์ที่ไบโอด้านบนได้นะคะ